โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะใน GAP Random อีกแล้วนะครับผมแล้วมาอยู่กันในเกม Roblox Map BARRY'S Prison Run นะครับผมแต่เป็นเวอร์ชั่น2นะเป็น V2 นะครับผมใช่ <laughs> เฮ้ยในที่สุดซีรีส์แหกคุกของเราก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า BARRY'S Prison Run ที่เราเคยเล่นไปเนี่ย เราเล่นภาคแรกไปใช่ไหมอันนี้ V2 นะครับเวอร์ชัน2ภาค2นะอยากรู้จังเลยว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับถ้างั้นก็ไปกันเลยลุยแต่ถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าอยากรู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างแต่ว่าผมลืมไปหมดแล้วนะครับว่ามีอะไร ในภาคแรกมีอะไรนะครับ <laughs> ลืมไปหมดแล้วพอดีความจำสั้นนะครับผม ใช่แต่มันก็คลับคล้ายคลับคลาอยู่นะในช่วงตอนออกตอนแรกเมื่อกี้ตรงที่แบบหนีออกจาก เตียงนะครับผมใช่เขาตั้งที่จะคุ้นอันนี้ก็คุ้นเหมือนกันกดปุ่มเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามาจาก แมป เวอร์ชันแรกหรือเปล่าหรือว่าเบอร์เอ้ยอันนี้ไม่คุ้นว่ะประแจนะครับ ว้าวของใหม่ของใหม่ เอามาฟาดเหรอ <laughs> เอาประแจมาฟาดประตูนะครับฟาดแบรี่ได้ปะกด R อุ้ยหมุนได้ ฉันจะ ขาดแกเฮ้ยทำนะโอ้โอเคผมรู้แล้วมีอะไรต่างจากเวอร์ชั่น1นะครับเวอร์ชั่น2สามารถสู้กับคุณตำรวจได้ ว้าว ฮ่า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 บูบี้คุณตำรวจ <laughs> บูบี้คุณตำรวจ <laughs> ไม่ต้องตกใจผมมีอาวุธนี่ไงความแตกต่างระหว่างเวอร์ชั่นแรกกับเวอร์ชั่น2นั่นก็คือผมมีอาวุธอ่ะ ที่เขาหลบเราอ่ะเขาวับลงไปข้างล่างเขาหลบเราอย่าหลบสิครับ พี่ตำรวจตัวอ้วนหลบเราเฉยเลยเมื่อกี้นะฮะ แม่ <laughs> ดีจังเลยอ่ะเรามีอาวุธด้วยอ่ะ เยี่ยมเวอร์ชัน2สุดยอดมากเลยครับ อันนี้อะไรเนี่ยห้องน้ำ no escape ไม่มีทางออกเหรอไม่หรอกมั้งเอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ เราสามารถ กด F ปา เราสามารถละเลงได้อ๋อหมดแล้วนะฮะ หมดแล้วนี่ไงทางออกไหนใครบอกว่าไม่มีทางออกอะ อยู่ๆก็ได้ของรางวัลเอ๊ะ โอเคเอาประแจสู้วู้ ซอมบี้นักโทษนี่แน่นี่แน่ตายไปซะอุ้ยผมเพิ่งลืมผมลืมดูผมเพิ่งเห็นนะฮะ เมื่อกี้ลิ้นผม รัวมากเลยขอโทษทีครับผมเพิ่งลืมผมเพิ่งดูอะไรก็ไม่รู้นะฮะมาพูดใหม่พูดใหม่ผมลืมดูนะครับผมว่าเรามีหลอดเลือดด้วยนี่ไงเรามีหัวใจ3หลอดนะฮะเรามีหลอดเลือดด้วยเว้ยเอ้ยเงินเก็บเงิน ว้าว เยี่ยมเรามีหัวใจ3ดวงนะห้ามโดนตีครบ3ทีใช่ไหมอุ๊ยผีโอ้ยโอ้ย โดนตีไปทีนึงแล้วมันมียาฮิวไหมอะฮิวยังไงนะฮะ นั่นน่ะสิว้าวเวอร์ชัน2สนุกกับอุ๊ยนี่ไงยาเวอร์ชัน2สนุกกว่าเวอร์ชัน1เยอะเลยสนุกตรงที่เรามีผีมีอะไรให้สู้ด้วยนี่ถ้าอากดทีเดียวผีตายเลยอะนี่นี่ยังโหดยังโหดว้าว อันนี้แหละคบเพลิงเอาไปได้ด้วยเหรอ เอาคบเพลิงไปได้ด้วยนะฮะว้าวอู้ ลองให้ดีๆอุ้ยเงินเก็บเงินก่อนคบเพลิงตกลงไปแล้วนะครับช่างมันแล้วกันนะฮะอุ้ย ลูกดอกนะฮะ รู้สึกถึงความแตกต่างเลยว่ะทุกคนเวอร์ชั่น2นี่มันรู้สึก ว้าวมากเลยผมชอบมากเลยสนุกสนุกสนุกเวอร์ชัน2มีอะไรให้ทำเยอะเลยรู้สึกเหมือนไอ้นี่เลยอะผจญภัยใน dungeon นะครับรู้สึกเป็นอินเดียนาโจนนะฮะ อินเดียนาโจนอ่ะเคยดูปะนะฮะหนังเก่าแล้วเป็นหนังแนวผจญภัยอุ๊ยตรงนั้นมีผี กด skill R ตายไปซะอ้าวมันตีโดนเพื่อนได้ด้วยเหรอเมื่อกี้ผมตีโดนเพื่อนแล้วเพื่อนกระเด็นไปเลย <laughs> อาวุธตีโดนเพื่อนได้ทุกคน ว้าวไม่น่าดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะโดนแกล้งกันนะสิ เนาะวิ เงินเงินเงิน แล้วก็ลืมตกใจตรงนั้นวูอัศวิน วูทำไมเลือดเยอะนี่อ้าว อีไตอีไต <laughs> มีเสียงไอ้นี่ด้วยทำไมอัศวินร้องออกมาไม่เหมือน ไม่เหมือนไอ้นี่เลยอะ ไม่เหมือนอัศวินเลยเหมือนแบบ อัศวินผู้หญิงเหรอแล้วทำไมอัศวินถึงอ้วน นะฮะ นี่เนี่ยอีไตอีไตอีไต อีไตโย อู้500บาทแต่เลือดผมจะหมดตัวแล้วอะ อันนี้มีกุญแจหรือเปล่าไม่ใช่กระดูกนะฮะ เลือดผมจะหมดตัวแล้วทุกคน ผมต้องการยาฮิวอ่ะ ยาฮิวไหมอ่ะห้องนี้เข้าได้หรือเปล่าไม่ได้เนาะ มียาฮิวไหมอุ๊โครงกระดูกสวัสดีคุณโครงกระดูก มีแต่เงินเนาะยาฮิวไม่มีเลยอ่ะ กดเพื่อหมุนหมุนประตูบานเมื่อกี้แน่นอนเอ้ยตรงนี้อาจจะทำลายกล่องได้นะใช่ไหม ไม่ได้ทุกคนผมคิดเผื่อไปเพราะส่วนใหญ่เกมแนว RPG มันแนวแบบดันเจียนมันชอบแบบ มีให้ฟาร์มกล่องนะอุ๊ยผีโครงกระดูกปักปัก อ้าวอ้าวผมโดนอีกทีเดียวผมจะตายแล้วทุกคน ยาก็ไม่มีอ่ะ โอ้แย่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  เรากำลังจะตายโอ้มีอีก นี่แน่ต้องระวังต้องระวังทุกคน ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นเพราะว่าเราโดนอีกทีเดียวเราก็ตายแล้ว อู้ อ๋อตายแล้วเกิดใหม่ได้อยู่ทุกคน ผมนึกว่าเรามีชีวิตเดียวซะอีกนะฮะมีชีวิตเดียวแต่ว่ามีหลายหัวใจอะไรอย่างเงี้ย อ๋อไม่เนาะไม่เนาะ ถึงจะมีหัวใจ3ดวงแต่ถ้าตายแล้วก็เกิดอยู่ข้างเฉยๆนะครับ เกมไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะโอ้โห ผมไม่น่าตายเลยทุกคนดูดิเดินมาแป๊บเดียวก็เจอกล่องยาแล้วอะ โอ้แย่อะ no ทำไมเมื่อกี้ผมกระโดดไม่ถึงทุกคน แย่ชะมัดโอ๊ยโอ้ยหุ่นโครงกระดูกนี่มันน่ากลัวจริงๆถึงแม้ว่าเราจะตายแล้วเกิดใหม่ได้แต่ผมก็ไม่อยากตายเท่าไหร่นะฮะ ฮึบทำไมเรามีเงินเยอะจังเลยมีเงินตั้ง1,300แล้วเงินเราไปทำอะไรได้ล่ะเนี่ยอุ๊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 ย เดี๋ยวขอดูหน่อยซินี่กระเป๋านะ backpack แล้วร้านค้าใช้ Robux ซื้อแล้วส่วนที่ใช้เงินนะอันนี้ไงนี่ไงส่วนที่ใช้เงินนะฮะ โอ้ใช้เงินซื้อ วู้ยดาบไฟ 40,000 บาท ว้าว ต้องเล่นกีตาร์กว่าจะได้ นั่นน่ะสินะฮะตั้ง 40,000 เชียวนะนั่น แม่อยากได้อยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่อยากเล่นซ้ำหลายตาดีนะฮะ หรือว่าเกมมันยาวถึงขั้น ให้เราเก็บเงินได้ถึง 40,000 เลยปะ อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะทุกคน อุ๊ยมีเงินแอบอยู่ตรงนี้ฮ่าฮ่าเอามาเลย ฉันจะเก็บหอมรอมริบเผื่อว่าจะได้เงิน 40,000 เสียงใครเดินอ่ะโอ้ยเชฟ มีเชฟอยู่ตรงนั้นทุกคนเปิดประตูได้ไหมเปิดไม่ได้ต้องการคีย์การ์ดนะฮะ โอเคถ้างั้นก็คงจะต้องดื่ม Energy Drink ตรงนี้สินนะ ไปลุยวิ่งไว วิ่งไปเลยเวอร์ชั่น2นี่มันมันดีนะเนี่ยนะฮะ รู้สึกถึงความแปลกใหม่เลยว่าทุกคน ชอบชอบผมชอบครับผมชอบนะฮะอุ้ยมีเลเซอร์ด้วย ระวังเลเซอร์ให้ดีๆโอเค ไม่มีปัญหาหาเยี่ยอู้ได้เงินอีก 1,000 ว้าว หล่อและรวยมากอุ้ยตู้เซฟ ตู้เซฟข้างในมีเงินเยอะมาก ตีได้ไหม โอ้ยตีได้ ว้าวเรามัน genius แม่ว่าแล้วเชียวมันจะต้องตีได้ สวัสดีผมเห็นนะมีคุณตำรวจอยู่ที่นี่คนหนึ่งแล้ว เราเก็บเก็บ เก็บเก็บโอเค โอ้สวัสดีครับ พี่เขาไม่มีหลอดเลือดอะเพราะงั้นแสดงว่าเรา น่าจะ ฆ่าพี่แกไม่ได้นะฮะแต่ผมอยากเก็บเงินก่อน ทำไมเงินไม่เก็บโอเคเฮ้ย อย่าเข้ามาสิพี่ อุ้ยตรงนี้ก็ได้ด้วย ผมขอ อุ้ยอ้า โธ่ เงินรีปะไม่รีเนาะ โอเคโอเคเรายังเก็บเงินได้อยู่นะฮะ มีอีกไหมอ่ะอุ้ยตรงนี้ใช้ประแจกด ตีเลย เปิดประตู เขาบอกให้ เรา เอากล่องใช่ไหมเอากล่องไปทำไมอ่ะ เอากล่องไปปีนเหรอ มีที่ปีนใช่ไหมนั่นไงที่ปีนอุ๊ อย่าเข้ามาผมเอ๊ะ พี่เขาเดินติดกล่องโอเคถ้างั้น ผมก็ใช้อีกกล่องหนึ่งสิครับ ฮะ อุ๊ย เดินติดกล่องไปนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ พี่ยามเดินติดกล่อง ฮึบฮึบเอาล่ะเราฉวยโอกาสตอนที่พี่ยามแกเดินติดกล่องนะฮะหนีออกมาได้อย่างสบายๆเหนียวมาได้สบายๆ ฮึบโดนพัดลมเป่าก็ไม่มีปัญหาอันนี้มุกเก่านะฮะมุกพัดลมเนี่ย เจอจนชิน <laughs> ไปเล่นแนวแมป Prison Run ที่ไหนก็เจอนะครับสำหรับพัดลมเนี่ย ฮึบเอ้ยแต่อันนี้ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะครับเคยเจออยู่แหละแต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ฮึบฮึบฮึบกระโดดข้าม ฮะแล้วก็รอ ฮึบกระโดดข้ามโอเคอันนี้อะไรเนี่ย ต้องการ3อ๋อต้องไปหมุนวาล์ว3อันนะครับ ทำไมผมเก็บตังค์ไม่ได้วะ เราต้องยืนใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอถึงจะเก็บตังค์ได้ตรงนั้นมีวาล์วนะฮะ ฮึบไปกดก่อน อ๋อต้องใช้ประแจทุบเหรอ1ฮึบ บนนั้นน่าจะมีอีกนะฮะ ฮึบ จริงด้วย2มีเงินให้เก็บ อันที่3อยู่ไหนวะ อันนั้นเรากดยังเนาะเพราะว่ามันมีเงินอยู่นะฮะแสดงว่าอันนั้นเรายังไม่ได้กด ถึงอ๋อ ไปทางไหนอ่ะอันที่3ผมอ๋อแล้วก็จริงอ๋อนี่ไงนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ทางขึ้น ตรงนี้นี่เองฮึบ ขึ้นไปเลยโย่ ฮะกระโดดข้ามตรงนี้ โอเค เก็บเงินเก็บเงินทำไมเงินมันเก็บยากจังเลยทุกคน เราครบสามวาล์วแล้ว เราไปได้แล้วเนาะ นี่เนี่ย เราไปได้แล้วแหละ ทางนี้ใช่ปะ มีเงินก้อนโต เก็บระหว่างถือประแจนั้นไม่ได้เอาประแจออกก็เก็บไม่ได้มันต้องใกล้ขนาดไหนเนี่ยถึงจะเก็บเงินได้เนี่ยฮัลโหล ฮัลโหลทำไมผมเก็บเงินไม่ติด อะไรอ่ะ ทุกคน อะ เดี๋ยวมุมมองคนนี้อะมุมมองคนที่หนึ่งถึงจะเก็บได้ โอ้โห เงินไม่ดีเงินบั๊ก เงินไม่ยอมให้ผมเก็บง่ายๆ ปึ๊บ ต้องมุมมองบุคคลที่หนึ่งเก็บเลยเหรอเนี่ย แม่แย่ชะมัด เอาละ speed speed หลบเลเซอร์ให้ดีๆ ปึ๊บ วิ่งมาอ๋อแล้วก็ขึ้นไปข้างบนต่อเหรอ ไปชึบ เอาประแจทุบนี่แน่ มุมมองบุคคลที่หนึ่งเพื่อเก็บตังค์ กดปุ่มสินะ มีตังค์อีกไหม มีแต่มัน อ๋อเราเจอเชฟแล้วทุกคนเชฟเมื่อกี้ที่เราอันนี้ไม่ได้นะครับ อู้เชฟพี่เชฟแกก็มีเลือดโอ้ย โอ้ย เออ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ผมมี ประแจนะคุณวิ่งเข้ามาอย่างนี้เลือดคุณลดเรื่อยๆนะครับคุณเชฟ เชฟกระทะเหล็ก เชฟกระทะเหล็กตายนะตายนะ ถ้ายังไม่หยุดไล่ตายนะ ตายนะ อ้าผมนี่แหละตาย ไปสู้ใหม่เลยโอ้โหเลือดเต็มอุ๊ยผมลืมดูตรงนั้นมีอาวุธนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอาวุธตีไกล น่าจะดีกว่า อาวุธตีไกลน่าจะดีกว่าโอ้โหมีอาวุธนี่นะไอเราก็เพิ่งเห็น นี่ง่ายเลย easy เลย แม่ เพิ่งเห็นอาวุธนะฮะ อ้าวแล้วผมบั๊กถือประแจค้างเฉย บั๊กถือประแจค้างเฉยเลยทุกคน ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเถอะ บั๊กนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส โอเคโอเค เราจะต้องไปทางไหนต่อละเนี่ยเรามาจากทางไหนอะ เรามาจากประตูนู้นใช่ไหมน่าจะใช่นะครับแล้วประตูมันปิดไปแล้วเนาะ เราต้องไปทางนี้ ใช่ปะอ๋อใช่จริงด้วยตรงนี้มียาแต่ว่า เราเลือดเต็มอยู่แต่ใช้ไปเหอะเพราะยังไงเราก็ไม่กลับมาอยู่แล้วนะฮะ ใช่ยังไงก็ไม่กลับมา ยังไงก็คงจะไม่กลับ ขอเลย ขอเลยฮุบกระโดดหลบ กระโดดหลบ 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 กระโดดหลบอย่างเซียน ขอเลยอุ้ย เอาไปเอามาจะมีเงิน 3,000 แล้วทุกคนอุ้ย หุ่นยนต์โดรน อ้าว แต่ผมมีปืนนะดิทุกคน ยิงเลย นี่ ยิงเลย ยิงล่วงหน้าเลย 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 <laughs> นักแม่นปืนนะฮะ Sniper Ghost Warrior อะ อะไรนะ เหมือนชื่อเกมมันจะปนๆกันนะฮะเนี่ย โอ้ เจออีก เจออีกก็ยิงอีก ตาย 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 ตายซะ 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 ตื้อดืด เปิดทาง ปึ๊บ ตรงนั้นก็มีอีก เล็งดีๆ ตายซะ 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 โดนไหมน่ะ เอ้ย ไม่โดนก็ยิงรัวๆเลย ยิงรัวๆจนกว่าจะโดน ตรงนั้นอันตราย อันตราย อันตราย ไม่รู้เหมือนกันว่าอันตรายจริงไหมนะ ยิงไปก่อน <laughs> ยิงแบบไม่หยุดไม่หย่อน ยิงแบบไม่ลดละ อุ้ย อันนี้น่าจะยาก ฮึบ เอาละ ตั้งสมาธิให้ดีๆ ฮึบ โอเค ไปได้สวย ไปได้สวย เยี่ยม แล้วประแจนี่ก็บั๊กอยู่อย่างนี้ตลอดเลยหรือเปล่าเนี่ยบนมือผม ผมอาจจะต้องตายครั้งหนึ่งนะมาถึงจะหาย แต่ไม่เป็นไร ผมคิดว่ามันก็เท่ดี การที่เราเดินไปถือประแจไปเนี่ย เพราะงั้นแล้วเราจะไปอย่างนี้เลยก็แล้วกันนะฮะ อือหืม อือหืม อู้ประตูชืด อย่างกับอยู่บนอวกาศ ว้าว สวัสดีครับ อ๋อ ให้ยิงใส่ปืนเหรอ วู้ อลังการงานสร้างเหลือเกิน ถึงจะเป็นหุ่นยนต์เหมือนสมัยเก่าแต่ว่ามันดูเท่มาก มันดูเท่จังจัดเลยทุกคน เฮ้ย แล้วก็โหดด้วยนะครับ เพราะงั้นเราเลยยิงอย่างเดียวโดยที่ไม่ยืนดูเท่าไหร่ สมัยก่อนนี่ยืนนิ่งๆให้ยิงเล่นๆนะฮะ สมัยใหม่เวอร์ชั่น2นี่คือแบบ โคตรโหดโคตรอันตราย โคตรเท่ด้วย อุ้ยเงิน เงิน จำนวนมหาศาล กดปุ่มเลย เรียกรถ ไปลุย ไปขับเองด้วยเหรอ วู้สุดยอด สุดยอด เวอร์ชันแรกขับเองไม่ได้นะครับ อยู่ๆรถก็หยุดเอง เวอร์ชัน2ขับเองว่ะ สุดยอด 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 จอดตรงนี้ใช่ไหม กด X exit สุดยอดสุดยอดสุดยอดให้ยิง โอเค เปิดประตูเปิดทางให้ฉันบัดเดียวนี้ ว้าว สนุกว่ะทุกคน ก็ทำดีว่ะเวอร์ชั่น2เนี่ย ดีกว่าเวอร์ชั่น1เฮ้ย งู มาทำอะไรเจ้างู ตกใจหมดเลยงูบ้า เฮ้ยถ้ามีประแจฟาดหัวมันไปแล้วนะฮะเจ้างูเนี่ยแต่ว่าประแจผมมันไอ้นี่ไง ประแจผมมันบั๊กต้องใช้ปืนยิงอะ ไม่เป็นไรปืนเราแรงนะฮะ ยิงเลยจะพวกงูบ้าแกทำให้ฉันดูแย่เมื่อกี้ฉันตกใจแทบแย่เลย วันนี้ก็มีงูอีกสวัสดีอุ้ยไม่โดน มีอีกไหม มีอีกไหมจ๊ะ ไม่มีแล้วคือเฮลิคอปเตอร์กลับบ้านกันเถอะ ได้มาอีก1,500เยี่ยมเยยเยี่ยมเยยเยี่ยมเยย ไปกันเลยหนีออกจากที่นี่นะฮะ ผมชอบอ่ะทุกคนผมชอบเวอร์ชัน2มากๆเลย มันสนุกกว่าเวอร์ชันแรกหลายเท่าเลยอ่ะแล้วเราก็จบแล้วอ่ะ แล้วพอจบแล้วเรากลายเป็นคุณตำรวจเฉยนะฮะ <laughs> แม่สนุกดีจังอันนี้อะไรอ่ะเครื่องเล่นเกมเล่นได้ปะไม่ได้เนาะ โอเคเอาแต่ก็จบแล้วนะครับผมเป็นไงทุกคน แม่ เวอร์ชัน2นี่มันสนุกจริงๆ BARRY'S Prison Run V2 นะครับผมอย่าลืมไปเล่นกันนะสนุกกับเวอร์ชันแรกมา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 กเลย